ครับสวัสดีครับผมชื่อนายโชคดีคุณโดนครับประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลไม้และสับปะรด ในนามของกลุ่มคักแทะนะครับวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่จะนำเสนอดั้งเดิมของเราแรกๆก็คือเป็นน้ำยาซักผ้าจากสับปะรดครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์แรกเลยต่อจากน้ำยาซักผ้าจากสับปะรดแล้วก็จะมี น้ำยาล้างจานนะครับจากมะนาวผลิตภัณฑ์ในชุมชนของเรานะครับ นอกจากนั้นนะครับ ในผลิตภัณฑ์ในชุมชนของเราก็จะมีครีมอาบน้ำจากขมิ้นมะขามน้ำผึ้งนะครับตัวนี้ที่ทำต่อแล้วก็ต่อยอดมาถึงสบู่นะครับมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะ ใช้วัตถุดิบจากชุมชนของเราด้วยนะครับในตัวสบู่นี้แล้วก็ล่าสุดนะครับที่เราภูมิใจเสนอก็คือ ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นชาจากต้นสิรินธรวลีซึ่งต้นสิรินธรวลีนี้เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดบึงกาฬ ใน ต้นไม้ชนิดนี้นะครับมีคุณสมบัติหลายอย่างนอกจากชาแล้วเราก็จะมาทำเป็นพวกสบู่แล้วก็ตอนนี้เรามาทำเป็น สีของย้อมผ้าจากต้นสิรินธรวลีครับ ครับถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ของเราแวะมาที่คักแทะโฮมสเตย์นะครับหรือเข้าไปที่คักแทะโปรดักต์หรือเบอร์ติดต่อก็คือ 0942586036 ครับ
นี่ไงเห็นในวิดีโออ่ะเขาจะ